สวัสดีค่ะ โอ้โห พี่ชื่นตื่นสาย พอตื่นมาหิวเลย เสียงเป็นเป็ดเทศแล้วพี่ชื่น ลมแรงมาก บ้านใครลมแรงมากเนี่ย ตื่นมาหิวเลย นี่ค่ะวันนี้ไม่ไหวละ โอ้ยโทษนะคะ เนี่ย พี่ชื่นต้องเตรียมเครื่องข้าวต้มกุ้ยของพี่ชื่นแล้ว พี่ชื่นทำง่ายๆนะคะ มีไข่เค็ม มีปลาทูอยู่หางหนึ่งครึ่งตัว ที่เราทอดไว้ในตู้เย็นเราก็เก็บมาเนอะแล้วก็จะมีผักตำลึง ถั่วฝักยาว บวบลูกน้อยๆนะพี่ชื่นก็เด็ดมาเนี่ยนะ <laughs> ดูหางมันเนี่ย แล้วก็ผักชายา แล้วผักอะไรกันเนี่ย ผักตำลึง ผักชายา ถั่วฝักยาว บวบ หรือว่าจะเป็นผักอะไร แล้วก็จะมียอดพริก ยอดพริก คือเราจะเอาผักอะไรกันนะคะ ที่อยู่ในสวนเราเนาะ เราก็มาประกอบ แล้วก่อนนะคะ พี่ชื่นย้ายมานิดนึง ย้ายถ้วยข้าวต้มกุ้ยของพี่ชื่นก่อน จะทำแบบง่ายๆนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายสบายเวลา สบายท้องเนาะ สบายลำท้อง เอ้ย ลำไส้ท้องเนาะ โอ้โห เดี๋ยวพี่ชื่นจับยังไงเนี่ย นี่ ต้มมาเคี่ยวไว้สักนาทีได้แล้ว เราก็เอาข้าวในหม้อที่เราหุงไว้นะคะ ข้าวในหม้อที่เราหุงไว้อะเนาะ แล้วก็เอามาทำเป็นข้าวต้มกุ้ย ให้รางวัลกับสุขภาพยามหน้าหนาวหน่อยเนาะ ไม่งั้นร่างกายเราจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะใส่แม็กกี้ฝาเหลืองนิดนึงนะคะเนี่ย ปรุงรสเฉยๆ เนี่ยมันจะมีไข่เค็มนะ ไข่เค็ม เดี๋ยวพี่ชื่นจะใส่ปลาทูลงไปเลยเนาะ ปลาทูหนึ่งหางเนี่ยที่เราทอดไว้กินไม่หมดอะไรเราก็เก็บไว้นะ ห้ามทิ้งของเด็ดขาดนะ คติของพี่ชื่นต้องห้ามทิ้งของนะ เราก็เอามาปรุงมาทำอะไรตามที่แบบแม่บ้านเราทำมาเนาะ นี่ค่ะ เอาข้าวที่มันอยู่ในตู้เย็นนะเนาะ เนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะเนี่ย ใส่ผักลงไปเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งหน้าหนาวก็โชคดีหน่อยที่เราจะได้กินข้าวต้มบ่อยเนอะ นี่ยอดพริกอ่อนๆเนี่ยนะ โอ้โห แล้วก็ยอดผักชายา ยอดผักชายาระวังนะคะ มันจะมียางเนาะ เราต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยนะ ดูเนี่ย ดูบวบลูกเล็กๆเนี่ย ใส่มันเข้าไป เราเจออะไรในสวนเราก็เก็บมาใส่ได้หมดนะคะเนี่ย พี่ชื่นใส่ได้หมดเนี่ย วันนี้ก็ให้รางวัลกับสุขภาพเนาะ เราพาเขาทำงานมานานแล้วนะ กินเนื้อสัตว์มั่งอะไรมั่งมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ พอหน้าหนาวนะมันจะปวดเนื้อปวดตัวเนาะ พี่ชื่นก็เลยต้อง โอ้โห ขออะไรอ่ะ ขอกินอาหารเพื่อสุขภาพหน่อยเถอะหน้าหนาวก็ถือว่าเป็นโชคดีเนาะนี่นะคะ โอ้หอมกลิ่นผัก หอมกลิ่นผักเนาะ แล้วเราก็ จะเคลียร์นี้ลงไปเลยนะคะไข่เค็มไข่เค็มไข่จืดก็ได้นะคะ คือพยายามกินอาหารให้ครบหมู่เนาะนี่นะคะนี่เนี่ยได้แล้วเนี่ย ข้าวต้มกุ้ยวันที่อากาศหนาว ลมหนาวแล้วลมแรงมากเลยบ้านพี่ชื่นนะมันมีต้นไม้เลยกอกแกกกอกแกกเนาะนี่ค่ะ ได้อีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะตอนเช้าอาหารจานโปรดของพี่ชื่นจ้าข้าวต้มกุ้ย ใส่ผักภายในสวนพร้อมด้วยไข่เค็มและมีปลาทูนิดหน่อยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ